เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายศิวพันธ์ อาวุธพันธ์ อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ใหญ่บ้านหนองปลาอืด หมู่สี่ ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับแจ้งจากนายอภิชัยเสมารัม อายุ สิบเจ็ด ปีว่า พบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิด ในป่าท้ายหมู่บ้านจำนวน สี่ ลูก จึงมาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางสถานีตำรวจภูธรละหานทราย จึงได้ส่งร้อยตำรวจโทสมเจต สนที่ใหม่ รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นวัตถุระเบิดประเภทสลักขว้าง ขนาด เอ็ม หกสิบเก้า จำนวนหนึ่งลูก อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ลูกคอ หกสิบ จำนวนสองลูก และลูกคอ แปดสิบเอ็ด จำนวนหนึ่งลูก เมื่อดูจากสภาพสันนิษฐานว่าระเบิดดังกล่าวคงจะฝังอยู่บริเวณนี้มาเป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ปี จากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำวัตถุระเบิดไปยังกรมทหารพรานที่หก ที่ ยี่สิบหก โดยมีพันตรีบัญชา ชุมสงฆ์ นายทหารฝ่ายกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจ ยี่สิบหก รับไว้เพื่อส่งต่อให้กับกองกำลังสุรนารี ไปดำเนินการทำลายต่อไป ภัทรพงศ์ ช้างเขียว ข่าวภาพ ทีมข่าว สิบสาม สยามไทย รายงาน
โทรหากะขึ้น